ตื่นแล้วใครอยากไปโรงเรียน
เย้ ตื่นแล้วอยากไปโรงเรียน
วันนี้น้องเปียโนจะไปไหนคะ
น้องเปียโนจะไปโรงเรียนค่ะ
เสียงอ่อยจังยังไม่ตื่นเลยนะ
อยาก ตื่นแล้ว
อยากไปไหนอยากไปโรงเรียน
อยากไปโรงเรียนกับพี่เดย์
จะไปทำอะไรคะ
จะไปเรียนหนังสือ
เดี๋ยวนี้เราไปดูโรงเรียนกันโอเคไหม
โอเค
ถ้าเจอคุณครูต้องทำยังไง
สวัสดีค่ะคุณครู
โอเค
หนูจะไปโรงเรียนค่ะ
จะไปโรงเรียนเหรอวันนี้ตื่นเช้ากว่าปกตินะ
ค่ะ
เฮ้ ยสดชื่นไหมเนี่ย
สดชื่น
เดี๋ยวเราจะไปเจอคุณครูกันเลย
โอเค
ไปเจอคุณครูแล้วต้องทำยังไงนะ
ต้องสวัสดีค่ะคุณครู
โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย
หนูไปกันแล้วนะคะเย้
นี่มาถึงโรงเรียนแล้วเรา
เราจะไปไหน ชอบไปโรงเรียนเหรอคะ
พี่นนท์จะไปโรงเรียน
โอ้ยเด็กนักเรียน
ไม่กลัวแดดเลย
โอ้ไม่กลัวแดดเลย
เด็กนักเรียน
ไหนหันมาขอชูสองนิ้วหน่อย ชูสองนิ้วอยากไปโรงเรียน เอาไปเลย มาถึงโรงเรียนแล้วดูผลงาน
โอ้เด็กๆผลิตเองทำกันได้ขนาดนี้เลยนะ รถ
โอ้โหสวยจังเลยไปโนเดินดูสิ โอ้นี่ผลงานของเด็กๆเตรียมอนุบาล
ทำได้ขนาดนี้เหรอ
แม่อึ้ง ทำได้เดี๋ยวเป็นโนทำมั่ง
ไม่ คุณพ่อคุณแม่นั่นแหละช่วยนะ
เดี๋ยวไปนอนทำมั่ง
โอ้นี่งานของเด็กๆอนุบาลดู อันนี้ไงงานของพี่เดย์ไงซันเดย์
ไหน
ซันเดย์นั่นไง สองลูก
เอ้ยอย่าไป
อย่าไปจิ้มนะลูกเดี๋ยวงานเขาล้ม เดี๋ยวเรารอ
ไอ้นอนจะทำอย่างนี้
โห อย่าไปจับของพี่นะลูกนี่งานเขาทำไว้สวยเลย อาจจะเดินดูด้านในด้วยไป โอ้โหสวยสวย โอ้ โหผลงานเด็กอนุบาล อ้าวพี่โนวันนี้เราไปสมัครเรียนมาเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างลูก
สนุก
อ่ะสมัครเรียนสนุกตรงไหนอะพ่อจ่ายตังค์ไปตั้งเยอะ
สมัครเรียนสนุก
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ย
สมัครเรียนแล้วเดี๋ยวเป็นโนอยากไปโรงเรียนไหม
อยาก
อยากไป
ก็อยากมาเสียจะเป็นเพื่อนเป็นพี่ของน้องเปียโนแล้วน่ะ เพื่อนมาเป็นของสอง
อยากไปโรงเรียนมาก
วาย ขาดอีกแล้ว
ๆแล้วเอาบับเบิ้ลพ่อมาฉีกทำไมเนี่ย นะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอลาไป สมัครเรียนก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอ้ยสมัครเสร็จแล้ว
บาย